ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ Fifty Fifth นะคะ Thonglor ซอยสองนะคะ อยู่ปากซอย Thonglor สองเลยนะคะ จะเป็นคล้ายๆเอ่อ community mall เล็กๆนะคะ แต่ว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ เพราะว่ามีร้านอาหารที่น่าสนใจหลายร้านมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ ขึ้นมาที่ชั้นหนึ่งนะคะ จะเจอกับเลมอนฟาร์มนะคะ เรามาซื้อของดีๆ สดๆ ธรรมชาติของที่นี่กันได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะร้านแรกที่เราชิมวันนี้นะคะ เป็นร้านสีฟ้าค่ะ อาหารจีนอาหารไทยเด็ดๆ เดี๋ยวไปชิมที่สีฟ้ากันนะคะ เมนูแรกค่ะ สีฟ้าก็หมูสเต๊ะห้ามพลาดนะคะ อันนี้คือปอเปี๊ยะสดไส้เป็ดใช่ไหมคะ
ปอเปี๊ยะสดค่ะ
เกี๊ยวกรอบสีฟ้าค่ะ ห้ามพลาดนะคะ กรอบฟูเบาจริงๆ เมนูที่ห้ามพลาดอีกเมนูหนึ่งของสีฟ้านะคะ เป็ดย่างหมูแดงค่ะ เป็ดย่างจะเป็นสูตรพิเศษของร้านสีฟ้านะคะ จะไม่เหมือนใครนุ่มๆ แล้วก็หนังกรอบจะแบบสีเข้มๆนิดนึงค่ะ signature อีกอย่างที่พลาดไม่ได้นะคะ ข้าวหน้าไก่ราชวงศ์ของสีฟ้าค่ะ อันนี้ลูกสาวกินชอบมากนะคะ ปิดท้ายด้วยของหวานนะคะ ของสีฟ้ามีแนะนำหลายเมนูมาก แต่ที่ห้ามพลาดและมีให้กินตลอดปีก็คือข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ ดีงามมาก ร้านที่สองนะคะ OsakaOhsho ค่ะ ไปดูบรรยากาศร้านกันเลย อันนี้จะเป็นร้านที่เด่นในเรื่องของเกี๊ยวซ่านะคะ ก็จะมีเมนูอื่นๆแนะนำให้ได้ทานกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันกับ OsakaOhsho นะคะ ค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ เป็นเกี๊ยวซ่าที่ขายดีที่สุดนะคะ ตอนนี้ สองล้านชิ้นต่อวันนะคะ ทั่วโลกนะคะ รวมทุกสาขาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเอ่อซอสเพิ่มมาเป็นทั้งหมด หก แบบนะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้นะคะ หรือสั่งแบบเอ่อสิบสอง ชิ้นก็จะมีให้เลือกสอง สองซอสนะคะ เราก็มาดูเขาปั้นเกี๊ยวซ่ากันสดๆเลยนะคะ ความไวนี่ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าเขาต้องทำให้ได้ สองล้านชิ้นยอดขายตอนนี้ต่อวันทั่วโลกทุกสาขานะคะเขาจะปั้นด้วยความชำนาญและรวดเร็วมากปึ๊บงาเสร็จแล้วมาถึงขั้นตอนทอดเกี๊ยวซ่าของเขาเลยนะคะ ค่อยๆวางแบบนี้นะคะ นี่คือกรรมวิธีการทอดของเขาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะราดน้ำเมื่อเกี๊ยวเหลืองข้นเหลืองแล้วนะคะ เราจะปิดฝาไว้นะคะ ประมาณห้านาทีค่ะห้านาทีแล้วนะคะ เกี๊ยวซ่าเราก็พร้อมแล้วนะคะสิบสองชิ้น อือหือ ร้อนๆเลยนะคะ ตามอุณหภูมิที่ได้จะเปิดปุ๊บตักเสิร์ฟเลยนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ OsakaOhsho เกี๊ยวซ่าอันดับหนึ่งค่ะ เมนูแนะนำของร้าน OsakaOhsho ก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะ นี่เกี๊ยวซ่านะคะ เกี๊ยวซ่าโอโคโนมินะคะ ข้าวไข่ฟูราดซอสนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นราเมงซอสมะเขือเทศเป็นซุปต้มยำนะคะ แล้วก็ส้มตำโอซาก้าค่ะ อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าของหวานนะคะ มีไส้กล้วย ไส้มัน แล้วก็ไส้ถั่วแดงค่ะ สุดยอดเลย มาชิมกัน ค่ะ ร้านที่สามนะคะ ร้าน Kiani ค่ะ เป็นอาหารสไตล์เกาหลี homemade นะคะ ก็ตกแต่งด้วยต้นไม้น่ารักน่ารักนะคะ ข้างในร้านก็จะแบบสีเขียว ต้นไม้น่ารักน่ารักอะไรแบบนี้นะคะ สไตล์นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชิมอาหารเขากันค่ะ เมนูแนะนำของร้าน Kiani นะคะ บิมบิมบับนะคะ ข้าวยำเนื้อ อันนี้เป็นต๊อกบกกีชีสนะคะ อันนี้เป็น ซุปกิมจิเต้าหู้หมู แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมข้าวค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจาจังเมียนนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงซึ่งเขาก็จะเสิร์ฟตลอดเลยนะคะ ใครชอบอาหารเกาหลีก็ลองมากินดูนะคะ เป็น special combo นะคะ เป็นกระทะร้อนหมู มีชีสอยู่ข้างๆค่ะก็มามาพร้อมกับผักสดนะคะ มาชิมกันนะ ค่ะ combo set ปึ๊บอย่างนี้นี่เอง โอเคเลย ต๊อกบกกีชีสค่ะ เออยืดโลชีส โอเค กินบิบิมบับกันค่ะ คลุกนะคะ จานนี้ คลุกให้ทั่วๆ ซุปกิมจิค่ะ ร้อนๆนะคะ จาจังเมียนะคะ แล้วก็ต้องคลุกให้ทั่วเหมือนกันนะคะ เป็นเส้นข้างในอย่างนี้นะคะ รสชาติเข้มข้นอร่อยดีทีเดียวนะคะ อาหารเกาหลีร้านนี้ ปิดท้ายด้วยของหวานสไตล์เกาหลีนะคะน้ำข้าวค่ะ
โอกาสที่ จะเกิดแผ่นดินไหวแบบ
นี
ถี่ๆ
่
แบบประมาณแบบสองเดือนครั้งหรืออะไรเงี้ย
ใครยังไม่เคยกินมั่ง ลองดู
ก็อีกห้าปีข้างหน้า
ที่สี่นะคะ Beccofino ค่ะ เป็นร้านสไตล์อิตาเลียนนะคะ สวยหรูทีเดียวนะคะ เข้าไปดูในร้านกันนะ ปิ้งปอง นี่ ร้านสวยหรูน่านั่งมากนะคะ มีไวน์ดีๆให้เลือกสั่ง ค่ะ กับร้าน Beccofino ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูเด็ดเขากันนะ เมนูแรกนะคะ สลัดไส้กรอกอิตาเลียนค่ะ ดูน่ากินมาก ปึ๊บ ต่อด้วย portobello mushroom นะคะ เป็นเห็ด portobello แล้วก็ เสิร์ฟมากับ spinach สลัดนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชัดเลย
เป็นเห็ด chanterelle นะคะ ผัดกับเส้นเฟตตูชินี่ แล้วก็ Italian sausage ค่ะ เมนูปลาซีบีมอบนะคะ ข้างล่างจะเป็น ผักโขมนะคะ แล้วก็แครอท เป็นซอสในตัวค่ะ Pan fried snowfish นะคะ ปลาหิมะ
อันนี้เก็บไปเลยไม่มีไฟแล้วเนี่ยอ้าว
กับ ซอสไวน์ขาวนะคะ
มันไม่ขึ้นแล้วเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เนี่ยอันนี้ได้อยู่
ขาวอวบชิ้นใหญ่
อ๋ออันนี้ไง
น่าอร่อยมาก ค่ะ ร้านที่ห้านะคะ ToriTori ค่ะ กับเมนูสไตล์อิซากายะและไก่ทอดนะคะ ไปดูข้างในกันบรรยากาศร้านเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ มีเบียร์สดดีๆด้วย นอกจากเบียร์แล้วนะคะ มีสาเกดีๆให้ลองกันด้วยเยอะมาก เลือกเลยเลือกเลย ใครชอบนะคะ เมนูแรกนะคะ เฟรนช์ฟรายค่ะ หน้าตาไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายที่อื่นเลยนะ ของ ToriTori เนี่ย เดี๋ยวมาชิมนะ ที่สองนะคะ สลัดอะโวคาโดแซลมอนค่ะ มีน้ำสลัดสองแบบนะคะ เป็นเซตยากิโทริย่างเกลือนะคะ เป็นไก่ส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็เครื่องในอะค่ะ ย่างเกลือมานะคะ ทานกันได้หลายๆคนเลย ไก่ ToriTori ค่ะ หนึ่งที่จะมีห้าชิ้นนะคะ ทอดมาร้อนๆเลยหอมมาก อันนี้เขาสั่งหลายที่ก็เลยตั้งมาให้อย่างนี้เลยนะคะ เมนูไก่ซ่าค่ะ เป็นเหมือนเกี๊ยวซ่าแล้วก็ไปยัดที่ปีกไก่เราไปทอดนะคะ ทานกับซอสน้ำจิ้มค่ะ